ครับผมสวัสดีครับผมต่ายนะครับ CEO Grandviewvillaloei นะครับผมวันนี้ก็พามาชมความคืบหน้านะครับช่วงนี้ก็จะมาถี่หน่อยนะครับที่อำเภอเชียงคาน โครงการเคียงโขงพูลวิลล่าเฟส 2นะครับ ตอนนี้เร่งงาน ก็ทำความสะอาดบริเวณ ทาสีแบบเก็บสีบางส่วนนะครับให้คลีนสีเรียบร้อย แล้วก็ในส่วนของสระว่ายน้ำนะครับ ส่วนตรงนี้เราได้ผสมกันซึมไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำกันซึมอีกทีหนึ่งนะครับสระของเฟส 2เนี่ยคือระบบ ยาวเลยนะครับ ข้างนอกเนี่ยเขากำลังเจาะติดบัวผนังอยู่นะครับ บัวขอบหน้าต่างผนังต่างๆโอเคครับ ส่วนภายในเราก็ทำการโปรเทคพื้น ด้วยกระดาษนะครับกระดาษลังตัวนี้กระดาษม้วนนะครับ โอเคครับก็ วันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องของข้อพิพาทนะครับระหว่าง เจ้าของบ้านกับผู้รับเหมานะครับอันนี้พูดจากภาษาชาวบ้านหรือทำภาษากฎหมายนะครับเขาก็จะบอกว่า ผู้ว่าจ้างกับผู้รับจ้างนะครับผู้ว่าจ้างคือใครผู้รับจ้างผู้ว่าจ้างก็คือเจ้าของบ้านนั่นเองนะครับส่วนผู้รับจ้างก็อาจจะเป็นผู้รับเหมาหรือบริษัทรับสร้างบ้านนะครับผม ข้อที่เราควรจะ มีเลยนะครับก็คือสัญญาที่ชัดเจนสัญญางานก่อสร้างนะครับ ก็รายละเอียดต่างๆต้องชัดเจนทั้งสองฝ่ายนะครับข้อแรกข้อ2อธิบายขอบเขตของงานนะครับให้ชัดเจนก่อนที่จะลงมือเซ็นสัญญาหรือลงมือทำงานกันนะครับข้อที่3งวดงานต่างๆอย่างที่ผมแจ้งนะครับงวดงานต่างๆข้อนี้สำคัญมากต้องให้ชัดเจนนะครับ ส่วนข้อที่4นะครับในส่วนของบัญชีแสดงรายการต่างๆรายการประมาณการนะครับ BOQ ข้อนี้สำคัญมากนะครับต้องมีนะครับ BOQ ต้องชัดเจนแยกเป็นรายการรายการเป็นหมวดนะครับออกมาให้ชัดเจน เพื่อเกิดข้อขัดแย้งนะครับเราก็จะได้นำตัว BOQ เนี่ยออกมาให้ ทางทนายหรือ ทางศาลนะครับเข้ามาดูนะครับว่าตรงเนี้ย ข้อผิดพลาดมันอยู่ที่ใครนะครับข้อต่อมานะครับแบบที่แนบสัญญาก่อสร้างนะครับแล้วก็ในส่วนของรายการประกอบแบบตรงนี้ก็สำคัญนะครับ ต้องให้คนที่เขียนแบบนะครับคนที่เขียนแบบแล้วก็คนที่ คนที่เขียนแบบวิศวกรสถาปนิกเนี่ยลงใน detail รายการแบบให้ชัดเจนนะครับไล่รายการตั้งแต่อย่างเช่นว่าโครงสร้างนะครับต้องเป็นยังไง strength เท่าไหร่นะครับใส่เหล็ก SD เท่าไหร่นะครับ SD 40 SD 50 ใส่ S ใส่เหล็กเส้นกลมแบบไหนนะครับการเสริมเหล็กยังไงนะครับผมแล้วหากเกิดข้อขัดแย้งระหว่างแบบเนี่ยต้องขออนุมัติจาก ผู้ออกแบบก่อนที่จะมีการก่อสร้างต่อไปหรือไม่นะครับตรงนี้ก็สำคัญนะครับผมแล้วก็อีกข้อหนึ่งนะครับ ที่สำคัญมากเช่นกันก็คือแผนงานก่อสร้างข้อนี้ก็สำคัญนะครับแผนงานก่อสร้างเอาไว้ทำอะไรแผนงานก่อสร้างเอาไว้ตรวจสอบว่าผู้รับเหมาเนี่ย หรือผู้รับจ้างเนี่ยทำงานได้ตามแผนหรือไม่นะครับตามแผนที่ วางไว้หรือไม่ว่า ทั้งแผนส่วนของระยะเวลา แผนส่วนเรื่องของเงินนะครับที่เขาทำการเบิกน้อยมากขนาดไหนนะครับผม ตรงนี้ก็สำคัญมากนะครับแล้วก็อีกข้อหนึ่งนะครับ ที่ผมจะแนะนำเลยโอเคพามาชม โครงการไปด้วยนะครับอันนี้เป็นส่วนของห้องน้ำ ก็คือต้องมีวิศวกรนะครับของฝ่าย ของผู้ว่าจ้างแล้วก็ทั้งฝ่ายของผู้รับจ้างนะครับ ฝ่ายของผู้ว่าจ้างเนี่ยก็คือเรียกอีกแบบหนึ่งคือ consult นะครับผมโอเค consult เนี่ยไม่จำเป็นต้องเข้ามาตลอดนะครับมาตรวจในส่วนของงานที่สำคัญนะครับผม consult เนี่ยหนึ่งเลยนะครับ consult ที่จะต้องเข้ามาเนี่ย ก็คือช่วงอย่างเช่นนะครับงานโครงสร้างมาตรวจเหล็กก่อนทำการเทนะครับหรือ ในระหว่างช่วงงานก่อหรือก่อนก่อออกลายก่อก่อนปูกระเบื้องออกลายกระเบื้องต่างๆหรือตรวจงานฝ้าต่างๆนะครับตรงนี้เข้ามาเป็นบางครั้งคราวส่วนวิศวกรควบคุมงานของผู้รับจ้างนะครับสำคัญตรงนี้ต้องอยู่หน้างานตลอดนะครับ เพราะเป็นความรับผิดชอบของท่าน 100% นะครับผมตรงนี้ถ้า ทั้งผู้ว่าจ้างและผู้รับจ้างเนี่ยเราทำงาน กันอย่างเต็มที่ตามหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มความสามารถก็เชื่อมั่นมากนะครับว่า เจ้าของบ้านเนี่ยได้งานที่ดีแน่นอนนะครับผมทั้งในส่วนของ consult นะครับในส่วนของเจ้าของบ้านเองก็ให้ความร่วมมือนะครับรวมไปถึง ระบบการเบิกจ่ายเงินต่างๆถามว่าเบิกจ่ายใครถูกใครผิดเบิกช้าเบิกเร็วอยู่ตรงไหนอยู่ตามสัญญาอยู่ตามแผนงานอยู่ตาม BOQ นะครับผมตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆที่กำลังสร้างบ้านและมีปัญหากับผู้รับเหมาผู้ว่าจ้างครับ ผู้รับจ้างนะครับผมโทษที ก็ ยินดีนะครับให้คำปรึกษานะครับ ตามหมายเลขเบอร์โทรข้างใต้โพสต์นี้เลยนะครับ หรือ www Grandviewvillaloei เลยนะครับ ขณะนี้เราอยู่ที่เคียงโขงพูลวิลล่านะครับผมเป็นบ้านเพื่อการลงทุนบ้านพร้อมสระว่ายน้ำนะครับ ในราคาที่ทุกท่านจับต้องได้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ฝากโครงการดีๆไว้อีกหนึ่งโครงการนะครับสำหรับนักลงทุนและเจ้าของบ้านที่ต้องการบ้านที่พร้อมสำเร็จเลยไม่ต้องมาสร้างเองนะครับ เพียงท่าน มีกำลังเงินนะครับ หรือท่าน มีเครดิตท่านให้เราช่วยเช็คให้ได้นะครับ ว่าท่านมีความสามารถอยากเป็นเจ้าของพูลวิลล่าสักแห่งหนึ่งได้ไหมนะครับ ในราคาที่ไม่แพงมากนะครับ ตรงนี้ฝากไว้ด้วยนะครับหนึ่งโครงการดีๆสำหรับทุกท่านนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมก็ขออนุญาตสวัสดีทุกท่านครับ